สวัสดีครับเฮฮา อีสานครับ มื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ครับ พรานเป๋ครับ มาหาใส่เบ็ดปลาไหลครับ
ม่วงเหรอวะ บ่ม่วงกับบักมี่เหรอวะมื้อนี้
ยัง
บ่ได้ปลาไหลกับบักม่วงเหรอวะ บ่ม่วงกับบักมี่เหรอวะ
ตำส้มบักม่วงอ่ะ
เออ เท่านั้นตัว
โอ้ย คักโพด
ของไตแล้วคือนั่งบานมาเนี่ย ปาดสีแข็งนี่เลยนี่
เบ็ดยังเบอร์ไหนพรานเป๋
เบอร์ใดวะติ โอ้ อันนี้ก็บ่รู้แล้วครับ แต่มันประมาณนี้แหละ ใส่ไอ้ ขอว่าแต่เห็น วางแต่มีเบ็ดใส่ อันใดก็ใส่โลด จับถืออันใดก็ใส่อันนั้นล่ะ
บ่เรียก
บ่เรียก ขอว่าแต่มันเข้าปากปลาไหล
วิธียักเบ็ดครับนี่ มันเป็นสูตรบ่นี่ วิธียักนี่
สูตรบ่ว่าที่ มันก็อันนี้ เขาก็เฮ็ดแต่อันนี้เด้อล่ะ สูตรอันนี้ ไวดี แล้วก็แน่นหนา
สูตรพรานเป๋ครับ
แฮงดึงแฮงแน่น สอดจากหลังไปหน้า เบ็ดงอหน้า มันก็ยังติดง่ายปลา งอหลังมันไอ้นั่น
ได้เงี้ยยังนี่
เงี้ยหมูครับ หมู หมู
ได้แซ่ได้หมักยังบ่
บ่ สดๆเลย เพียวๆเลย
หมูสดๆเลย
ดีแต่บ่ย่างให้มันพร้อม
ลงไปใส่ตั้งแต่ที่บ่นี่
โอ้ย รหัสแนวไหนนี่
ตัวนี้หน่อย
เห็นหูบ่พรานเป๋
เห็นแต่หูปลาไหลน้อย หูปลาไหลใหญ่ทั้งในหมดดูนี่ หัวมันมายำทั้งนี้
โอ้ย เจ้านี่เลยว่ะ ไม่เจ็บแข้งหนักแข้งเลยว่ะ
อหย่างอะ
ฮะ มันต้องใส่ยามแลง
ไอ้บ่ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้เนี่ย ไอ้อีกระปู ใส่เบ็ดเผือก
กระปูยามนี้มันบ่ค่อยกินหรอก
มันบ่
มันหาบ่มีนำ เขียดดีแล้ว เห็นบ้านเขาใส่กินดีขึ้นอย่างนี้ นี่ตำเนี่ยเคียงเก็บหย่อนอยู่เลย
ปลาคอใหญ่ตำน้ำแข็งครับพี่น้องเอ้ย มานี่ กำคอมันเลยไหม มาต้มใส่มดแดงนี่นะ
มันลงยำผักสดเท่านี้ นี่จะเปลี่ยนเลยนะ
นี่เห็นหูมันละติ
เห็นแล้วนั่นดิ ฟังหูเลยแล้วนั่น
ไหน
หูว่ามันหูไอ้หน้าคอนด้าพุ่นล่ะพุ่น
ไหน
หูนี้มองฟังมันเลยนั่น มองน้ำมองเดียวนั่น
โอ้ย มันเห็นหน้าเป็นบวกแล้วเนาะ
เออ มันมัดเกียกเรียนคือควายนี่แหละ ปลาไหล
มันออกว่าบ่อนบ่ยามนั้น
มันออกมาขึ้นหายใจตัว
จี
เขาลอยเงี้ยนี่แห้งแต่สิคักไปว่าตัวนี้ บ่ต้องเงี้ยลงไปเอาสำนีพอ อยากรู้ว่ามันติดบ่ติดเขาไอ้ขวดนี่ไว้จักรอบสองรอบบนไอ้นี่ไว้บนเสียบ จะหัวมันดึงบ่ดึงนะ
สูตร
เดี๋ยวจะดึงหัวมันดึงเลย เคยซิดปลาวะเบ็ดตัวปลาเขา ซิดปัดโหลด
มันนี่มานั่งซิดตีบัดนี้
แล้วแต่เขาสินั่งคิดหรือบ่คิด <laughs> อยากหูมัน
ปุ่นนั่งมันก้มขึ้นอยู่บนเครื่องปุ่น เฮ็ดหนาคือหมาหิวหยาครับเด้อ
<laughs> มาอยู่หยามันเป็นไงล่ะเฮ้ย
แล้วเบิ่งงานเถอะ
<laughs> โอ้คือเนาะคิดได้เว้ย มันเป็นหูเก่าๆเนาะ มัน
มีหูอยู่ติเด้อนี่
นี่ นิดหน่อย
ใช่บ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งหูกัน หูอยู่สูงๆสิไปหูบ่มีน้ำ แล้วใส่เอาป่าเลย
ใส่จักหลังเหรอพันปี
สามหลังมางั้นเอาลงไป
จวกใส่หลังเลย สี่หลัง
ไว้ประมาณสี่เลยว่ะ
ตีหมายไว้อยู่ทง
เป็นเจ็ดหลังอยู่นี่ เขาอยากจะมงนี่
บ่ายสาม
บ่ายสามมายาม
ในเวลามันเขานอนพอดีเขามานี่
เดี๋ยวบ่ายสามเขามายามครับพี่น้องครับเดี๋ยว มันจะมันนะประมาณมันนี่ เอาละครับ มายามเบ็ดกันครับ ตอนนี้เวลา บ่ายสามครึ่งครับ4 โมง
เป็นไงนอเป็นไงนออันนี้คือเงียบเลยวะ มันอยู่ เงินหมดว่า
จะไหนเด้นี่
บ่ดึงบ่ต้องไปนั่นเด้อเป๋บ่ต้องไปซูนมัน
เรือหมูเน่า
ปล่อยเลย
ว่าไอ้หมูมันเน่า เคยใส่หมูเน่าเบีย แต่ยังคือ
จะไหนเลย
บอยบ่เนาะ
ลงมานี่ถึงแล้วนี่มาเบิ้ง
เขาบอกบอยเขาบอกบอย
ฮะ
เขาบอกบอย
ของใบเลย
ของพันบอยติ
ของใบอันนี้ของใบนี่
นั่น
ใบมันไอ้มัดนี่ไว้นี่
จะบอกมันเด้อจะบอกมันเด้อ อย่าบอกมันดึงมันแล้วเอาใส่ไปมันขึ้น
<laughs>
ที่มาลักอะไรมันเนี่ย
ทำงานแล้วครับทำงานแล้ว เสียกเข่งแล้วนี่หลังนี่
เฮงบ่
เข่งเลย
กระทุบน้อยตึกตึกทีแรก เออจะว่ามันกินเลิกไม่มีปัญหาหรอก
พยานเทียบบ่อยนี่ดีนานหลุด โอ้
โอ้ย
เอาเอ้ย
รุดเต
เออ
เงือดไหลเนาะ
มันผูกรุดเบ็ดรุดให้ยังหลุด
รุดเลยแล้วมันหัวจะกินดิ
มึงบอกกระตุกเต
เชียงปิดเลยมั้ย
บ่
กระตุกกันไว้ตึกตึกน้อยๆแม่
ตุกดีดเทียบความคนเดียวมันไว้มันอยู่เดียว โอ้
ที่บ่อากาศ
โอ้พลาดอีกแล้วบัดนี้
เอาสมควรที่สมหลักของ
ว่ามันอยู่เหรอเว้ย อ้าวเนี่ย ใส่ขึ้นที่นี่ให้บ่เก็บปากเนาะ
มันขาดไปซื้อหรือว่ามัน
ขาดซื้อหนึ่ง
บอกปลาเลยนี่ งมถึงปลาคอได้ก็เอาซุ่มมาซักใส่ปลาคอเลย ห้อยมันตีปลาอีตกลง เป็นปลายมุนเบิดเลย
บ่ใช่เสียกเงาหมดบ่
มีหอนห้อยปลาคอป่ะนี่โอ้ขักเลยเนาะ มีห้อยคือห้อย
มองมันนั่งเล่นไฟนี่แหละ
นกน้อยหนูนี่ดีนี่
ห้อยนกห้อยหนูอีกแหละ
มองมันนั่งเล่นไฟนี่แหละ
ต้อง
เรื่อยๆครับกำลังย้ำใน2-3หลังครับนี่
ใส่ไงเนาะ ลืมหัดมองได้เลยไม่ได้ไม้ไอ้นั่นไว้ วันนี้นึง
โอ้ยลงไปได้น่ะเนาะ
เนี่ย
ลงไปก็ไม่ได้กิ่งลงไปท่านเดียว
โอ้ยจริงเลยเหรอบ่
รถชีพแห่งแต่บ่ว่างได้ไงนี่ชีพขึ้นบ่ได้เด้
อันนี้มันผูกคอตายเลยวันนี้ไง ลงไป
โอ้มาแล้วครับพี่น้อง ทำงานแล้วผ่านเปียทำงานแล้ว
นี่มันขึ้นมาผูกคออะไรเนี่ย
มันดินออกมาพัน ดินมันลมมัน
ปาดเด้
เนาะ
อ โอ้
เรียบร้อย ก็ได้บ้าง
เอาแบบไหนเนาะมันจะบอกหัวซักติบ่นี่
เอาไว้นั่นก็ได้เดี๋ยวมันนี่ดอก
นี่ครับหลังนึงครับตัวหลอกกันนี่
จะไปจกมั้ง
ยะ
อย่างลงมานี่
ทับกันดิ
นี่ละ มาหาแต่หูไอ้มาแยกงาเปลือกก็ได้นี่มาเบิ่ง
อย่างลงมา มึง
ปลาเก็ดปลาไหลมีเก็ดบ่
อ่านว่านี่ มาเบิ่งมองมันดึงนึง ดึงนิ่มๆอยู่ว่างั้น เห็นป่ะนี่สายมัน ดึงอยู่
หลุดซะนะ
พันปีครับแต่เนาะพันปีมาเนี่ย
จะมาหลุดนี่
อยู่ว่า อย่าดึงแห้งหลาย
จก
อ่อนแอที่ใจเนี่ย
ลัด พุ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้นะเจ้าดึงนี่เอาข่อยไปจกลัดพุ่น
ต้อง
เสียกมันเสียกเอ
มืออาจารย์เนาะ
นี่ของข่อย
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออที่นั่นแหละที่นั่นแหละ
มันบ่มีหูเลยข่อย
ใบดักมันเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วกระสันใบดักมันน่ะ
ใบดักมัน ใบดักมัน
เนี่ย เห็นปะ
ไม่ว่าพิสูจน์ใบดังใบดักทีเดียวนี้
ใบดักกันไหม
เห็นแล้วนาน
กันตัวแม่นี่บ่ออกง่ายเด้ตัวผู้นี่พุ่งจวดเลย
แม่นบ่
เออ
อันนี้มันบ่มีหู
ของพันปีก็ทำงานก็แค่พันปีไป
วาย ไม่ได้เลย
หูมันก็เป็นผงนี่แท้
ข่อยเปิดไอ้นั่นซื้อๆเปิดหญ้าใส่ ใส่ไรนานแพงเลยวะ
เจ้ามันสิหรอวะ
โอ้เห็นแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นพี่
ใบดักใบดัก
พี่ดังจุกพี่
ใบดักเลย
อยู่ปากแล้ว
โอ้ผีหูมันไปพี่บ่พี่น้ำแตกปูดๆดูพี่หูมันพี่
นะ
พี่หูมันพี่
โอ้เสียงเงาเติบเด็ดเลย
มึงดึงถอยหลังไปเลยดิ นั่นละมันดูนี่ละ
โอ้สากดึงสากดึงไปเลยวะ
เออถือตัวไปแล้วนั่น
ถือได้ดิไปวะ ไปไว้นั่น
บ่มึงใบบ่ถือดากมันโอ้ กระเทยแล้ว
โอ้นี่เห็นเสียงละ
เห็นเสียงจะไปจับเสียงเด้
พูดมีบางพูด พี่
นี่ขึ้นโคกที่นี่พูดกอไผ่พุ่น
เห็นเรื่องเลย
โอ้ผีขึ้นแล้วผีหูมันโอ้ผีหูมันโอ้ยหาหูปลาไหลสัว
มันอยู่โขกนั่นละ
มันอุดไว้อย่างดี
อยู่หูมันน่ะ นี่เสียงเงาสับ
พุ่นสวยตี
โอ้
นี่เห็นละเห็นละ
เห็นไป ใบดักใบดัก นี่
โกยบ่พออยู่
เสียบตัวนี้ไหม
ยำมุมนี่แล้ว นี่จีนดินนี่ครับ
โอ้ยหัวแล้วหัว
ไปเลยนั่นไปละ
หนึ่ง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 
โอ้
เดี๋ยว
เอากูออกได้ดิกูออกได้ไดนี่
พักบานี่
เอาดึงเลย ดึงไป
ดึงขึ้นเสีย
เออไป
โอ้
โอ
ออกได้ปะดิ
้ พักละบานี่
ชักแล้วชักแล้ว
พี่น้องเอ้ย
ตัดมันยัง
พักละพันปีเฮ็ดละบานี่
บ่เห็นหูซ้ำไม่แดกหญ้าใส่ซื้อ
โอ้ยพี่ใส่พี่มันยังกินนะโอ้
ไม่ก็ยังว่าจมกระถางเขา
ย
ปาด
เอา
เดียวจ้ะ
ทำการ
เต้อ
ถือนึง
ทำการ
พันไหนแน่พันเข้าเขาไหนแน่ สองแล้วครับสองครับเบ็ดเจ็ดหลังครับพันปีทำงานครับ
นั่นแหละครับเจ้านั้น ไม่ได้กินน้ำหูจะนี่หรอก
พันบ่อยบอทำงานเลยพันบ่อย
บ่การมันดินบ่การ
มันขึ้นนิ่งใช่ปะ แม่น นอนหลับบ่กินแล้วก็หลับแล้วบัดนี้
กูเห็นพวกอันนั้นมาใส่ได้พวกไอ้มะกูมันพวกเขมรมะกูมันกูแม่
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
มันเปิดหญ้าขึ้นมันแทงหมูเข้าไปเลยวะ
นี่งั้นก็
บ่หาหูเลยพวกหานี่
ถ้ามันบ่
เปิดตัวนี้
ดึงก็จะไปสู้มันพันเป๋
ไป
เอาไว้มื้อแลงค่ำๆยังมาเบิ่ง
ทีหนึ่งอีกหลังสองหลัง ไปหากระคาบไอ้นั่นอีก
มื้อนี้ ได้ 2 ตัวครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับเบ็ดเจ็ดหลัง
เสีย สองตัวโอเคแล้ว
เอาเดี๋ยวดอกไม้ไปฝากผู้สาวหน่อย
เหยื่อ เนื้อหมูครับ พันปีครับทำงาน ฝากติดตามไปด้วยครับเฮฮาอีสานครับ